และในวันนี้เราก็จะมาวาด tung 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 sahur คือตัวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมีน้องๆขอกันมาเยอะมากนะ คือให้วาดไอ้ท่อนไม้ <laughs> ท่อนไม้ท่อนนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าฮันนันเน่ กดไลค์หรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่กดก็กดให้พี่ด้วยนะ ว่าแต่ไอ้ tung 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 sahur นี่มันแบบ <laughs> มันมาได้ยังไงวะ มาโจทย์แรกมาแล้วโอ้โห เต่าอาจจะ ว่ายังไงอะเราว่าไอ้ตัวตุงตุงตุงเป็นเต่าเลยได้ไหม เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะ จริงๆ มันก็หลอนตั้งแต่ต้นฉบับอยู่แล้วหรือเปล่า พอมาว่าแล้ว <laughs> โคตรน่ากลัวอ่ะเติมวิงวิงเพิ่มความน่ารักสดใส นี่เป็นไง มันก็ไม่แย่นะเนี่ยเดี๋ยวเราใส่กระดองเข้าไปนิดนึงให้รู้ว่านี่คือเต่าหรือเปล่านะ มีความเป็นเต่าอยู่แหละ นี่กระดองให้รับรู้ว่านี่คือเต่าจ้า เต่าเองไม่ใช่ใคร เราเป็นเต่า อ่ะ ใส่ลวดลาย เฮ้ย มันก็ไม่แย่นะ ไอตัวตุงตุงตุงใครมันตั้งชื่อวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหยมาเอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เอ้ย เสร็จแล้วทุกคน ตุงตุงตุงเวอร์ชันเต่าไง ชื่อมันยาวอ่ะ เรียกตุงไปเลยไม่ได้ ตุง เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้ให้3แล้วกัน อุ้ย นี่สวย อันนี้ให้4เลย อุ้ย แล้วแบบนี้ <laughs> จะโดนโหวตไว้เนี่ย วาดมาแบบ ก็ตรงโจทย์อยู่แหละ นะ นิดนึง นิดนึง อุ้ย น่ารัก อุ้ย สีลงสีสวยอ่ะ นี่ให้5เลย ระบายสีน่ารักมากเดี๋ยวเจอตุงตุงตุงพี่ มาซีสักหนึ่ง อุ๊ย FC พี่ก่อน FC แบบนี้พี่ก็ให้5ดาวสิ อุ๊ย แต่ลงสีทรายสวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เต่าก็น่ารักนะ มายังของเราอ่ะ มาได้ยัง ปึ้ง นี่จ้ะ ตุกตุกตุงซาฮูร
Tung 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 sahur. Anomali.
มาสิ หมดหรือยัง เฮ้ย แล้วเราเป็นคนสุดท้าย และผู้ชนะ What แกชนะได้ไงเนี่ย รู้แหละว่ามี FC ตามเข้ามาตั้งคนหนึ่งอ้าว เฮ้ยในห้องมีแค่4คนเองเหรอ อุ้ยเราก็โบทให้เยอะนะ จริงเหรอ พี่กอยว่า tung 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 sahur ว่าอ้าวโอ้โห เปลี่ยนห้องเร็วมากมาโจทย์ที่2ละ ได้เป็นกิฟต์ของขวัญ เราจะให้ของขวัญแก่ตุงตุงตุงนะ ไงเสร็จละอุ๊ยระบายสีปากไม่ทันแต่ไม่เป็นไรของขวัญชิ้นแรกของตุงตุงตุงก็คือไม้ของตุงตุงตุงนั่นเองอุ้ย FC พี่กอยแบบนี้พี่ให้5ดาวเลยค่ะเอาไปเลย5ดาวน่ารักมาก อุ้ยอันนี้ ของขวัญเป็นตึกป้าเป็นแบบของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยเอาไป2อุ้ย อันนี้ อาจจะไม่ค่อยเหมือนของขวัญเท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่เอาไป3แล้วกันค่ะมาซีตุงตุงออกมาเร็วอู้ว้าวว่าสวยนะเนี่ยอุ้ยมันจะเขียนเขา FC หรือเปล่านะ เอาพี่ให้5ไปก่อนแล้วกันอาจจะเขียนเขา FC ก็ได้หรือมันเหลือเกินมาย่างมาซีนี่จ้ะของขวัญชิ้นแรกของ tung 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 sahur วาดอะไรวะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนดูสดใสขึ้นนิดหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยน่ารักอันนี้ให้4แล้วกันนี่เขียนคำว่า FC มันเลยไปใส่5เลยนะเนี่ยโคตรสองมาตรฐาน อุ๊ยหมดแล้วอุ๊ยนี่คนในห้องนอนนะเนี่ย และผู้ชนะ เฮ้ย <laughs> ก็ยังชนะได้เนาะอุ๊ยขอบคุณ FC ที่โหวตให้นะจ๊ะอุ๊ยก็ไม่น้อยนะเนี่ย6คนอุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนี้ค่ะที่โหวตน้องตุงให้พี่จะวาดน้องตุงอีกไม่ว่าจะเป็นโจทย์อะไรมาพี่ก็จะวาดน้องตุงมาโจทย์ที่3สิปึง เคอร์ วาดยังไงดีล่ะมาไม้แข็งเหรอ อ้าว เฮ้ย no ไม่ ไม่ ทำไมหลุดอ่ะ ทุกคนมันหลุดอ่ะตอนนี้กำลัง reconnect How no นี่บอกวาดใหม่เหรอ เอ้าวะ โอเคทุกคนเรามีการเปลี่ยนโจทย์กันเล็กน้อยนะคะ เป็นโจทย์ meme แทน งั้นเราจะวาดตุงตุงตุงไปเลยอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ามันก็เป็น <laughs> meme อยู่แล้วหรือเปล่า เป็น meme อยู่แล้วหรือเปล่า มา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  เฮ้ย เราคือฉันวาดโคตรน่ากลัว <laughs> เวลาไม่ทันแล้วไม่ โอ้โห เข้ามาเหลือ3 นาที จะวาดโอ้วาดมันมีตรงไหนเนี่ยโอ้2แล้วกัน ในมันไม่ใช่เรื่องตลกเมนไม่ใช่เรื่องตลกแล้ว <laughs> อันนี้มีอะไรอะอันนี้มีอะไร แต่ก็สวยดิให้3แล้วกันอะให้3แล้วกันค่ะ What ทำไมเขาวาดกัน นี่มีอะไรแมวดำเหรอ อูอีอาแล้วมั้งอ่ะให้3แล้วกัน นี่จ้ะเนี่ย meme ของจริงตุงตุงตุงซาฮูนะจ๊ะ
Tung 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 sahur.
นี่จ้ะวาดไม่เสร็จด้วยวาดเสร็จแค่หน้าก็ดูรู้แล้วที่1เท่านั้นโอ้ยนี่ล่ะถูกต้องเนี่ยแหละคือ meme ที่ถูกต้องมากเอาไป5เลยจ้ะเนี่ยนึกว่าจะไม่มีใครเล่นแล้วซะอีกเนี่ยคนวาดอะไรมาก็ไม่รู้นี่เลย5ดาวเฮ้ยน้องมีกี่คนเนี่ย แล้วผู้ชนะ เฮ้ยไม่ตุงตุงตุงเราฟาดเรียบเลยว่ะวันนี้ได้ที่1 3ตาติดเลยมาขออีกสักตาแล้วกันนะอีกสักตามาอีกสักตา <laughs> รอบที่แล้วมันหลุดนะโอ้โหหลุดได้ไงก็ไม่รู้โดนยิงอุ้ย Fantasy Creature ตุงตุงตุงนี่นับว่าเป็น Fantasy Creature ไหมคะตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้เราว่าตุงตุงตุงอีกรอบหนึ่ง แล้วเว้ยทุกคนแต่ว่า <laughs> มันเป็นสัตว์แฟนตาซียังไงอะเราจะทำการเพิ่มปีกให้ดูเป็นสัตว์แฟนตาซีมากขึ้นนะจ๊ะให้รู้ว่านี่ก็เป็นสัตว์แฟนตาซีได้เหมือนกันจ้ะนี่เอาไปเลยปีก เฮ้ย โอ้โห วาดไม่ทัน นี่ใส่ปีกแค่เสร็จสองข้าง นี่ สัตว์แฟนตาซีป่ะล่ะมันคือสิ่งมีชีวิตที่แฟนตาซีมาก ถูกต้องนี่ก็น่ารักดีค่ะเอาไปสี่แล้วกัน อ๋อ ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไรคะ <laughs> มันหน้าหล่อด้วยเอาไป3แล้วกัน เพราะว่าหน้าหล่อ อุ้ยนางเงือกเหรอ อุ้ยน่ารัก อุ้ยอยากวาดนางเงือกบ้างเลยอะทำไมเราต้องมาได้โจทย์นี้ในตอนที่เราต้องวาดตุงตุงตุงด้วยวะ อุ้ยทไวไลท์เหรอ น่ารักเรียกว่าไม่เสร็จนะเนี่ยเอาไป3แล้วกันทไวไลท์สาขานี้แอบน่ากลัวไปนิดนึงนะคะ อุ้ยแมว ก็ถือว่าอาจจะแฟนตาซีแหละนะ เอาไป3แล้วกัน4ก็ได้อะได้4อะแมวมีผมนะ ก็แฟนตาซี เดี๋ยวเจอนี่จ้ะ สัตว์แฟนตาซี นี่คือสิ่งมีชีวิตที่หาได้ยาก tung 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 sahur <laughs> ให้ตายเถอะ อุ้ยน่ารัก ให้3แล้วกัน เอ้ย4แล้วกันเนาะ ไม่เคยเห็นแมวสีชมพูนะคะ มันค่อนข้างแฟนตาซีนิดนึง อันนี้ร้องไห้ด้วยปะเนี่ย เฮ้ย แล้วผู้ชนะก็คือ ตุงตุงตุงยัง เฮ้ย แล้ว <laughs> ชนะได้เหรอวะ What? แล้วชนะจริงๆจ้ะ โอเค คือตุงตุงตุงนี่มันแบบได้ที่1ทุกตา แม้ว่าตาที่3เราจะหลุดก็ยังกลับมาคว้าที่1ได้ ไม่น่าเชื่อ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ไปรับจุ๊บมาขอบคุณ FC ที่มาโหวตให้แล้วก็เล่นด้วยกันนะจ๊ะ